สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้กันนะครับ เจาะลึกแรงบันดาลใจกับเชฟฮูโต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับพวกเราต่อไปนะครับ มารับชมและรับฟังกันเลยนะครับ
ผมขออนุญาตไล่เรียงชีวิตเพื่อตอบคำถามในเรื่องของ inspiration และ aspiration รวมถึงสิ่งที่ผมอยากมาเข้าร่วมในโครงการนี้เลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้เขียนแค่เครื่องมือแล้วอาจจะได้นิยายสักเล่มหนึ่งเลยก็ได้ <laughs> ผมไล่ไปตั้งแต่คุณคุณตาคุณยายเลยดีกว่า คุณตาผมเป็นคนปากีสถานนะครับ เป็นคนตะวันออกกลาง แล้วก็คุณยายเนี่ยเป็นคนมอญเป็นคนพม่าแท้ๆเลย แล้วก็มาทำมารับราชการแล้วก็ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพนะครับ ในช่วงสงครามโลกแล้วก็ได้พื้นที่สวนจังหวัดนนท์มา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 ก้อนหนึ่งจากจากรัฐนะครับ แล้วก็ช่วยในการทำกิน ทีนี้พอมาถึงรุ่นคุณแม่เนี่ยที่ทางเหล่านั้นมันได้สูญสลายไปบ้างบางส่วนนะครับ ผมก็เติบโตมาได้เห็นในช่วงของการใช้ชีวิตแบบสวนนะครับ ผ่านคุณยายแล้วคุณแม่ ต่อมาคุณแม่แต่คุณอาต้องไล่อย่างนี้กันคุณแม่ผมแต่งงานกับชาวต่างชาตินะครับ คุณพ่อเป็นชาวต่างชาติ แต่ว่าเลิกลากันไประยะยาวๆ เพราะฉะนั้นผมจะเติบโตมาในในวิถีชีวิตแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราจะได้เห็นคุณแม่เปิดร้านอาหาร แล้วก็กลับบ้านไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่มีชีวิตแบบสวนนะครับ เราได้ใช้ชีวิตแบบนั้นในจังหวัดนนท์และกรุงเทพใกล้เคียงกัน เราได้ซึมซับมาโดยไม่รู้ตัวครับว่าเราชอบอะไรแล้วเราอยากเป็นอะไร คุณแม่ผมเปิดร้านอาหารที่อนุสาวรีย์นะครับ สมัยก่อนยังไม่มีรถไฟฟ้ามันจะเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะปิดโต๊ะยาวไปตามถนนเลย เป็นร้านอาหารป่า มีเสือ มีเก้ง มีงู มีอะไรอย่างเงี้ยขังไว้เลย ถ้าใครเกิดทันในยุคเมื่อสักสามสิบกว่าปีก่อน
ท่าน
ก็ถ้าใครสมมุติว่าใครอยากจะทานผัดกะเพราเสือ ก็ต้องเหมาตัวนะครับ ยิงเลย แต่ว่าพอต่อมาเนี่ยไม่นานที่ผมได้เห็นธุรกิจเนี้ยก็ต้องดับสูญไป เพราะว่ามันมีเรื่องของสัตว์ป่าคุ้มครองเข้ามานะครับ ก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งธรรมดา แต่ว่าด้วยความที่ภาระลูกน้องมันมันไม่ไหวในการใช้จ่ายแค่อาหารแบบนั้นนะครับ ก็ล้มละลาย ชีวิตล้มละลาย ตอนนั้นชีวิตค่อนข้างจะดี ตอนเด็กชีวิตดีมากนะครับ ก็เรียนโรงเรียนเอกชนปกติเลย พอคุณแม่เริ่มล้มละลายเนี่ยครับ เริ่มจะต้องไปทำธุรกิจต่างประเทศ ผมยังต้องอยู่กรุงเทพคนเดียวนะครับ ช่วงนั้นก็ประมาณสักอายุ สิบสอง สิบสาม ผมเรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบครับ แล้วชีวิตต้องพลิกผัน เพราะว่าไม่สามารถเรียนต่อได้ ติดต่อคุณแม่ไม่ได้ครับ คุณแม่ พยายามติดต่อเราแหละนะตอนนั้นเราไม่รู้นะครับแล้วตอนนั้นคุณตาคุณยายก็เสียไปแล้วก็จะมีแค่คุณป้าคุณน้าพยายามจะมาดูแลเราแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวได้แค่แวะเวียนมาก็ได้ผมก็อยู่บ้านคนเดียวนะครับแล้วก็ไปกลับโรงเรียนปกติคุณแม่ก็ส่งเงินให้มาบ้างจนกระทั่งตอนมสามขาดขาดระยะในการรับเงินจากคุณแม่เราตัดสินใจแน่นอนแล้วด้วยความสนุกนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ความเศร้าไม่ได้ดราม่าในต้องไปออกสกู๊ปชีวิตหรืออะไรเรารู้สึกว่าสนุกจังเลยฉันไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วเพราะว่าในสังคม พาดพิงนิดนึงในสังคมสวนกุหลาบมันเป็นการศึกษาที่ดีนะครับแต่ว่าสังคมเนี่ย ไม่ไม่ได้เอื้ออำนวยกับเราเลิกเรียนมาเพื่อนๆไปเรียนพิเศษกันเพื่อนๆไปดูหนังกันเราก็เคยทำอย่างนั้นได้แต่ว่าตอนนี้เราทำไม่ได้แล้วแล้วรู้สึกว่าเราแปลกแยก เราคิดเองนะครับว่าเราแปลกแยกแล้วเราก็เริ่มมีเพื่อนน้อยลงเรารู้สึกว่าฉันไม่เรียนต่อแล้วฉันจะเข้าสู่วิธีการทำงานนะครับพอ จบมสาม ก็อายุสิบห้าเนาะจริงๆก็คิดว่าจะไปเป็นสาวรำวง แต่กลัวเรื่องอะไรใส่กระโปรงมาแบบแบบนี้ก็ไม่ได้ก็เราไม่สามารถทำงานได้จริงนะครับก็ไปติดต่อเพื่อนๆคุณแม่ที่เขาทำร้านค้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งที่เดิมของคุณแม่คืออนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเขาเซ้งต่อให้เพื่อนเขาทำผลไม้ครับเขาก็จะไปรับผลไม้จากสี่มุมเมืองมาตอนช่วงตีสี่แล้วก็มาทิ้งไว้ให้เราตอนหกโมงเช้าเราก็ต้องไปถึงตรงนั้นนะ หกโมงเช้าไปปอกมะม่วงปอกสับปะรดนะครับซึ่งมีคนงานเยอะนะครับแต่เราก็ทำด้วยแล้วก็เข็นผลไม้เนี่ยไปส่งตามจุดต่างๆของอนุสาวรีย์ทำที่เดียวแต่ว่าไปเคยทานไหมครับ สิบบาทนะครับแล้วตรงไหนหมดเราก็วิ่งไปเติมทำอย่างเงี้ยจนถึงหกโมงเย็นให้เพื่อนคุณแม่แล้วพอหกโมงเย็นเนี่ยถ้าผลไม้ยังเหลืออยู่นะครับเราทำได้เท่าไหร่ลูกน้องเรายังอยู่ได้เท่าไหร่เรารับผิดชอบไปเองซึ่งตอนนั้นอายุ ประมาณสิบสี่ สิบห้าเองนะครับเราเหลือเท่าไหร่เนี่ยเขาให้เราหมดเลยเพราะเราก็ขายจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มหมด แล้วพอตอนเช้าเขาก็ซื้อของใหม่มาลงแล้วเก็บเงินก้อนก่อนหกโมงเย็นคืนเขาเท่านั้นเองก็ค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ครับแต่เหนื่อยมากนะครับกระดูกเราก็เป็นคนตัวเล็กเป็นผู้ชายตัวเล็กแต่ว่าถือของหนักถืออะไรอย่างเงี้ยกระดูกกระเดิกโปนหมดเลยแต่ว่าด้วยตัวเงินนะมันทำให้เรารู้สึกสนุกพอทำได้ไม่กี่เดือนหรอกครับประมาณสักห้าหกเดือนอ่า ติดต่อคุณแม่ได้แล้วคุณแม่ทราบว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือต่อคุณแม่ก็พยายามที่จะหาช่องทางการติดต่อกลับแต่ว่ามามาหาเราไม่ได้ไม่ได้โดยตรงนะครับก็ติดต่อไปทางอาจารย์บ้างอะไรบ้างนะครับสุดท้ายก็มีอาจารย์แนะแนวที่สวนกุหลาบครับเข้ามาชาร์จเราก็คือประมาณว่ามาพูดคุยว่าเราจะเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้นะเราควรจะต้องไปเรียนต่อเราต้องหาวิธีอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์แนะแนวก็ เป็นคนที่ผมประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ที่สวนกุหลาบนะครับเขาพาผมไปเลยว่า คิดว่าตัวเองอยากเรียนอะไรไปต่อทางไหนได้เขาเอาอาชีวะมากางให้ผมดูครับว่ามันมีรายวิชาอะไรบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ผมรู้จักอาชีวะนะครับแต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่ารายรายวิชาเนี่ยมันจะมีมากมายขนาดนี้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดนะครับก็คือเรียนอาหารและโภชนาการซึ่งถามว่าตอนนั้นชอบไหมไม่เคยคิดเลยครับว่าเราจะต้องมาเรียนทางสายงานนี้นะครับถ้าชอบจริงๆถ้าใครถามในณเวลานั้นเราบอกว่าเราอยากเรียนนาฏศิลป์อยากเรียนโขนเราชอบเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นลิเกเก่าเราจะได้ยินคุณยายร้องลิเกให้เราฟังเวลาเมานะครับ เรารู้สึกเราซึมซับโดยแต่ตอนนี้ตอนนั้นนะตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราได้อะไรแต่ละอย่างมาจากอะไรแต่พอเราโตมาแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันจะลิงก์กับวิถีชีวิต โดยที่เราไม่รู้ตัวแม้กระทั่งทุกวันนี้ ที่เราทำอาหารและเรามีความรักกับมันจริงๆเราก็ ตอบได้เลยว่าเราซึมซับมาจากคุณแม่สมัยเด็กๆเราเห็นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ เป็นที่มาของการได้เข้ามาสู่อาชีพนี้นะครับแล้วระหว่างที่เรียนอาชีวะเนี่ยผมก็ได้สอบทุนอยู่เรื่อยๆด้วยอาจารย์แนะแนวท่านเดิมนะครับพยายามส่งส่งส่งประกวดส่งแข่งเพื่อขอทุนแล้วก็ทำงานไปด้วยในโรงแรมเพราะว่าสมัยก่อนอาชีวะเนี่ยจะเลิกประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยคือเลิกช้าแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้มันเลิกดึกขึ้น ก็ประมาณนั้นบ่ายโมงแล้วเขาจะมีโรงแรมต่างๆมาตั้งโต๊ะว่าวันนี้มีงาน catering มี wedding มีอะไรในแนวสุขุมวิทเนี่ยครับต้องการห้าคนสิบคนให้เราไปไปหา แล้วก็สามร้อย ห้าร้อยต่อวันซึ่งเยอะมากต้องเยอะมากจริงสมัยนั้นนะครับคืนหนึ่งเสร็จตีหนึ่งเนี่ยได้ห้าร้อยนี่เยอะมากแล้วเราได้เรียนด้วยเช้าเราก็ไปเรียนแล้วทุกคนก็เข้าใจอาจารย์เพื่อนเป็นกลุ่มที่เข้าใจและอยู่ในแวดวงในการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแบบเรานะครับเราก็รู้สึกว่าชีวิตตอนนั้นเราเรามีความสุขมากทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอยู่ๆรู้ตัวอีกทีก็คือจบ อาชีวะ ในขณะที่พอจบอาชีวะเนี่ยโรงแรมต่างๆที่เราทำสุขุมวิททั้งเส้นเนี่ยนะครับถ้ายุคนั้นนะครับไม่มีโรงแรมไหนที่ไม่เคยผ่านผมจะไม่ได้ผ่านแค่ในครัวนะครับจะเสิร์ฟจะขัดห้องน้ำจะปูเตียงทำหมดแล้วแต่ว่าเขาจะรับเป็นอะไรเราได้เรียนรู้แล้วเราได้สิ่งที่สำคัญก็คือ connection นะครับพอผมจบอาชีวะเนี่ยโรงแรมต่างๆดึงตัวผมเลยว่าอยากทำงานต่อไหมเข้ามานี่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 อะไรเงี้ยผมก็เลือกในส่วนที่เขาสามารถที่จะ support ช่วงเวลาให้เราได้แล้วก็ได้ตำแหน่งงานตั้งแต่ตอนนั้นนะครับและผมก็ยังไม่ทิ้งในการเรียนต่อมหาลัยพยายามหาทุนสอบนะครับสอบมหาลัยได้แล้วก็ทำงานไปด้วยจบมหาลัยผมได้ตำแหน่งงานเป็นซูเชฟที่โรงแรมหัวช้างเฮอริเทจครับเปิดใหม่แรกๆแล้วผมไปสมัครซึ่งตอนนั้นผมยังทำ thesis ไม่ไม่เสร็จดีด้วยซ้ำ นะครับก็แต่ก็จบแล้วแต่ได้เป็นซูเชฟแล้วแล้ววันที่เป็นซูเชฟเต็มตัวพอจบแล้วเนี่ยครับผมได้ใบสมัครเพื่อนที่เรียนด้วยกันมา ประมาณห้าคนเพื่อนห้องเดียวกันเลยนะผมต้องเรียนให้ทราบเลยว่าผมไม่สามารถรับได้เพราะว่าผมรู้ว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นคืออะไรเพื่อนที่เข้ามา จากมหาลัยจากห้องเดียวกันเรียนมาด้วยกันนะครับเพื่อนต้องมาสมัครเป็น helper เป็น commis คือตำแหน่งตำแหน่งที่น้อยที่สุดแล้วของในครัวในขณะที่เราเป็น sous แล้วไม่กี่สัปดาห์ก่อนเรายังนั่งเรียนอยู่ด้วยกันมาสี่ปีอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตรงนั้นไม่ได้ทำให้ผมภูมิใจแต่มันทำให้ผมภูมิใจในส่วนที่สิ่งที่ผมเหนื่อยและผมพยายามและผมทำมามันไม่ได้มันไม่ได้ เป็นสิ่งที่สูญเปล่านะครับผมเหนื่อยกว่าคนอื่นมาผมโดนคนอื่นอ่ะ รู้สึกว่าไม่ใช่เพื่อนหรือแบ่งเวลาไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีสังคมในในมุมมองของเขาแต่ละเราออกมาจากวิไลปุ๊บเนี่ยเรามีสังคมใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สังคมเดียวกันแต่เราก็รู้ว่าเรามีเพื่อนนะครับแล้วพอมาถึงวันที่ผมเห็นใบสมัครเพื่อนเนี่ยมันเหมือนผมได้ ดีใจกว่าได้ใบประกาศอีกครับ เพื่อนมาสมัครเป็น helper ผมเป็น sous chef แล้วนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นต้องย้อนกลับไปว่าผมไม่ได้ไปรู้สึกหยามเขานะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมสิ่งที่ผมทำมาเน้นย้ำแล้วก็พอทำงานได้ประมาณสักปีหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตมันค่อนข้างด้อยค่า เพราะว่าไม่เคยทำงานอย่างเดียว ก็หรือเรียนอย่างเดียว ก็เลยเอาตัวเองไปเรียนต่อโท ซึ่งอาจจะเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตก็ได้ เรียนไปด้วยก็ทำงานไปด้วยเหมือนเดิมครับ ก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตร แต่ก็เลือกเรียนในสาขาวิทยาศาสตร์และการอาหารนะครับ คณะคหกรรมศาสตร์ที่มอเกษตร ก็เรียนไปทำงานไปก็รู้ตัวอีกทีก็จบจบโทเหมือนกัน แล้วก็ทะลึ่งไปต่อเอกแต่ไม่รอดนะครับ เรียนได้แค่เทอมเดียว ก็เป็นที่มา แล้วผมก็ทำงานต่อมาเรื่อยๆ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอยู่แบบนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตที่พลิกผันสุดเลยก็คือ มีจดหมายเชิญมาว่าจะขอให้เราปิดร้าน ซึ่งระหว่างทางที่ผมทำงานหลายที่นะครับ คือออกออกเข้าเข้าออกเข้าเข้าเพื่อกินตำแหน่งด้วยแล้วเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ก็ มีจดหมายมาจากจากคนที่รู้จักกัน ซึ่งเป็นลูกค้าเก่า เขาบอกว่าจะขอเราปิดร้านสักหนึ่งสัปดาห์เพื่อเลี้ยงแขก วี ไอ พี เราสามารถที่จะ offer เขาได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ผมก็รับปากไปโดยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร พอถึงวันใกล้ๆถึงจะทราบว่าคือพระกษัตริย์จิกมี่แล้วก็พระมารดา แล้วก็น้องน้องสาวคือพระราชนัดดานะครับ มาเป็นการส่วนพระองค์แล้วก็อยู่กับเรา แล้วก็ให้เราติดตามไปตลอดเพื่อดูแลเรื่องอาหาร แล้วก็เหมือนเหมือนพาเที่ยวแนะนำในเรื่องของ culture อาหารอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนแรกเป็นความลับ แต่พอท่านกลับไปแล้วเนี่ยท่านให้จดหมายแล้วก็อนุญาตส่งภาพมาให้ว่าเราสามารถเผยแพร่ได้ ก็เป็นที่รู้จักโด่งดังมาก ตอนนั้นสมัยนั้นก็ ผู้สร้างผู้สมดำรงพุตานออกทุกช่องนะครับ ก็โด่งดังมากตอนนั้นอายุประมาณสัก ยี่สิบห้า เองครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ถือเป็นความภูมิใจมากๆ แล้วอีกครั้งหนึ่งที่ท่านมาเป็นการส่วนพระองค์ก็ยังเรียกใช้เราอยู่ก็ ก็ดีใจมากๆนะครับ อันนี้คือความภูมิใจ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เข้าสู่ระบบของ พอจบโทจริงจังก็มาสู่ในระบบของ อาร์ แอนด์ ดี ครับ มาทำอยู่โรงงานของ ซี พี เอฟ ประเทศไทยนะครับ ดูแลเรื่องของอาหาร frozen ก็เป็นงานใหม่ๆที่เราได้ลองทำ แล้วก็อยู่กับมันมา จนกระทั่งมาเริ่มโด่งดัง manage เวลาเองไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องออกมาจากงานประจำแล้ว ทุกวันนี้ก็ตั้ง กลุ่มที่เป็น founder ของตัวเองเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ต่างๆ อาชีวะนี่ผมก็ได้เป็นตัวแทนในส่วนของ ฝีมือชนคนสร้างชาตินะครับ กลับไปสอนน้องๆ รวมถึงเขียนหลักสูตรให้กับอาชีวะ ตอนตอนแต่เดิมเขียนทั้งหมดทั้งประเทศ แต่ต่อมาเราเขียนได้แค่ภาคกลาง เพราะว่าแต่ละกลุ่มจังกลุ่มภาคเนี่ยเขาต้องการตลาดแรงงานที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของวิทยากรเนี่ยผมก็ยังกลับไปทำอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะว่าผมเชื่อในเรื่องของ Destiny ทุกอย่างมันถูกขีดมาให้ผมแล้ว แต่สิ่งที่มันทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้จริงๆคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรที่ผม ตอบรับและทำมันมันจะเป็นสีสีหนึ่งที่ถูกเขียนเสมอสิ่งที่ดีแล้วคิดว่าดีแล้วทำไปแต่มันเกิดไม่ดีมันก็อาจจะเป็นสีเทาที่เราวงไว้สิ่งที่ดีแล้วเรารู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นมันอาจจะเป็นสีเขียวนะครับสิ่งที่ดีแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเองมันอาจจะเป็นสีแดงเป็นเป้าหมายหรือสิ่งที่เราทำใดด้วยความสุขความเสมอความพอใจมันอาจจะกลายเป็นสีดำก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลพอมาถึงวันนี้เรากางสีทั้งหมดที่เราเอา วาดไว้นะครับ ตารางเท่ากันกับคนอื่น จุดสีของผมมันเยอะกว่าคนอื่นมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตผมเนี่ยผมสามารถที่จะโยงเส้นสีเหล่านั้นให้มันไปสอดคล้องกับงานที่กำลังจะเข้ามาสิ่งที่คนอื่นจะต้องการจากเราได้มันมันดีเทลมันเยอะผมก็เลย มีความภูมิใจมากที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการนี้เราอยากจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ ผ่านน้องๆผมไม่ได้เติบโตในภาคอาชีพนี้ภาคธุรกิจนี้ด้วยแรงบันดาลใจด้วยการส่งเสริมแต่ว่าผมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนคอยส่งเสริมผมอยู่ลับๆอยู่เบื้องหลังผลักดันอยู่ตลอดเวลาให้ความสำเร็จโดยที่เขาคงไม่ได้ผลักดันผมเพื่อเพื่อเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งในชีวิตเพราะผมเองว่าตัวผมเองก็ยังตอบไม่ได้นะตอนนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้จริงก็คือ ทำไปเถอะ อะไรที่มันเข้ามาในมือเรานะครับมันมันมาตอบรับในตอนนี้ทุกวันนี้ผมภูมิใจไม่ได้ภูมิใจกับความสำเร็จนะครับเพราะผมยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมภูมิใจว่าเวลาผมเล่าย้อนไปนะวันนี้ผมก็เหมือนมากางกระดานให้ทุกคนดูนะครับว่าสิ่งอะไรบ้างที่มันแดงเขียวเหลืองดำเทาแดงเขียวเหลืองดำเทามันเยอะมันเยอะมากจริงๆนะครับเล่ายังไงก็ นะลง detail แค่นี้ก็อาจจะยังไม่หมดด้วยซ้ำไปแต่มันก็คือความภูมิใจที่เรานึกกลับไปแล้วเราเรามีความสุขกับมันที่ได้ทำนะครับก็อีกปณิธานหนึ่งในใจที่อยากอยากจะทำก็คือกับโครงการนี้นะครับที่จะเป็นรูปเป็นร่างโดยกลุ่มพวกเราอย่างจริงจังที่เราจะถือว่าผมไม่ถือว่าตัวเองเป็นเชฟนะครับผมถือว่าผมเป็น อ่า นักภาคกรรมศาสตร์ละกันการเป็นแนะแนวแนวทางในการใช้ชีวิตทั้งหมดให้ชีวิตของคนคนหนึ่งดีขึ้นและคนรอบข้างของเขาดีขึ้นด้วยด้วยศาสตร์แห่งโภชนาการด้วยศาสตร์แห่งภาคกรรมศาสตร์นั่นเองนะครับในสิ่งที่ผมเรียนรู้มา
อืม
แล้วก็คำถามสุดท้ายคือ หลุดหลุดอะไรยังขาดอะไรอีกบ้าง
ครบแล้วนะ
ก็นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดไปสู่น้องๆนะครับไม่ทราบว่าอะไรในตัวผมมันจะไปเป็นเครื่องมือในการตรวจวัดน้องๆได้กว้างหรือแคบขึ้นแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็ดีใจที่ทุกท่านเห็นคุณค่าของของของตัวผมนะครับและสิ่งที่ผมผ่านมาแล้วผมก็ตอบได้ อย่างเต็มปากว่าถึงแม้ผมไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรักในอาชีพนี้แต่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ส่งเสริมเลี้ยงดูแล้วก็ ต่อยอดให้ผมจนมาถึงวันนี้ได้ผลักดันผมยังยืนอยู่บนอาชีพนี้บนฐานของวิชาชีพนี้เพราะฉะนั้นผมเคารพและรักกับมันมากก็อยากจะส่งต่อเรื่องเหล่านี้ให้กับน้องๆเพราะว่าวันหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นคุณค่าของอาชีพนี้นะครับแต่พอเรามาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเรานึกย้อนกลับไป การที่เราหยิบวัตถุดิบอะไรขึ้นมาใช้สักอย่างหนึ่งจนเป็นที่รู้จักนะครับ มันส่งผลกระทบต่อระบบอุตสาหกรรมเยอะมาก อ๋อรู้แล้วผมขาดอะไร ทุกวันนี้ผมก็เลย ตั้งการตั้งตัวเองเป็นกลุ่มที่เรียกว่าฮูโต Food Story นะครับถ้าถ้าการที่ผมมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแล้วมันจะไปส่งต่ออาชีพให้กับใครได้ ผมก็เลยอยากจะทำเป็นตัวแทน ทุกวันนี้ผมเริ่มจากกลุ่มของตัวเองก่อนคือบ้านเกาะเกร็ดเป็นคนเกาะเกร็ดนะครับ พยายามจะทำทุกอย่างบนโต๊ะอาหารเนี่ยอะไรก็ตามที่ชาวบ้านเขาคิดว่ามันไม่มีมูลค่า เอาขึ้นมาบนโต๊ะอาหารให้มันมีมูลค่าและเป็นอุตสาหกรรมได้ จานชามดินเผาผมพยายามเอามาเน้นเสิร์ฟจานที่มันแตกหักเสียหาย แต่ว่ามันยังใช้การได้ ผมเรียกมันว่าสัจจวัสดุมันคือความงามที่เกิดขึ้น จากเดิมที่ชาวบ้านก็ต้องโละทิ้งเฉยๆนะครับผมเอามาตกเอามาแต่งใหม่แล้วเอามาขึ้นโต๊ะหรูๆทำให้คนเข้าใจในวิธีการของอุตสาหกรรมชาวบ้าน กลายเป็นตอนนี้จานก็เริ่มมีเชฟหลาย ๆ หลาย ๆ ท่านเริ่มใช้ ผมเอาผักกระสังที่มันเกิดขึ้นตามรั้วตามขอบเลนๆของของบ้านเนี่ยมาลองเสิร์ฟอาหาร ทุกวันนี้คนก็เริ่มปลูกแล้วก็เริ่มใช้ กลายเป็นว่าสิ่งเดียวที่สิ่งเล็ก ๆ ที่ผมหยิบออกมาใช้เนี่ยเป็น กับกับกับชื่อเสียงที่ผมมี มันทำให้เกิดอุตสาหกรรมแยกย่อยอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆคนอื่นๆนำวัตถุดิบนำสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบๆตัวที่เขาคิดว่าเขาเห็นจนเคยตาเอามาใช้แล้วเกิดประโยชน์เพื่อส่งต่อ ให้กับอุตสาหกรรมในชุมชนเขาก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำแล้วก็ทำอยู่อย่างอย่างตั้งมั่นนะครับนะต่อไปนี้ก็เลยทุกวันนี้ผมเรียกตัวเองว่าเป็นเชฟ ไม่ใช่อาหารไทย แต่เป็น local chef evergreen นะครับ เป็น wellness and evergreen local wish เพื่อนึกถึงระบบของชุมชน นึกถึงระบบของ อุตสาหกรรมในเรื่องธุรกิจอาหารทั้งหมดครับ ก็ คร่าวๆเนาะก็ประมาณนี้ครับผมเกรงใจคนอื่นจัง ก็ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราถ้ามีคำถามอะไรก็ คิว แอนด์ เอ กันอีกทีก็ได้ภูเขาให้สนุกขอบคุณนะครับ
เจาะลึกแรงบันดาลใจกับเชฟฮูโตได้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณ แรงบันดาลใจที่เชฟฮูโตได้นำมาถ่ายทอดให้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับ และขอขอบคุณผู้ฟังและผู้ชมที่ได้ติดตามสาระดีๆสไตล์ครูธีขอขอบคุณมากครับ